คุณ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้ใส่ในงาจ้า แซ่บแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ในอากาศหนาวหนาวจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง นั่งกินซุปหน่อไม้กับครอบครัวจ้า เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางบ้านเรา อากาศเย็นเย็น น้ำหมอกน้ำค้างลง แหนงหน่อไม้ป่งบ่จ้าพี่น้อง คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ ไปหาหน่อไม้ อากาศหนาวหนาวจั่งซี้ น้ำค้างลงจั่งซี้เนาะจ้า แหนงหน่อไม้เพิ่นก็สิออกเนาะ พากันไปหาแหนงหน่อไม้มาแกงค่ะ
Dầu thơm.
เงาเทิม เทิมแปลว่าหอม เงาแปลว่าผักเหรอ เงาเทิม แห่งต้นหอมเงาเทิม มะนาวล่ะ มะนาวเรียกว่าอะไร
Cái nào được không?
แจง ปลาร้าเรียกว่าอะไร ปลาร้าเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Này.
น้ำกะ
Ừ.
งาเรียกว่าอะไร
Gừng.
วึงผงชูรส
Mì chính.
ข้าวคั่ว
Gạo rán.
พริกป่น
Ớt bột.
หน่อไม้
Măng.
หัวหอมเรียกว่าอะไรนะ
Hành tây.
แห่งไต
Hànhหอมใหญ่
ซอยหัวหอมเรียกว่าอะไร
Tháiไง Tháiหั่น
มื้อนี้นุชใส่หนังงัวนำเด้อจ้า ซุปหน่อไม้ใส่หนังวัวผู้ใดเคยกินแหน่น้อจ้า ก่อนอื่นนุชก็สิ มื้อนี้ใช้เตาถ่านจ้า เอาหนังวัวไปคั่วก่อน ปรุงรสชาติให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนจ้า ใส่เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาจ้า คั่วไปจ้า คั่วให้เข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเด้อค่ะ หลังจากนั้นเราจั่งใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้อันนี้ต้มจืดแล้วเด้อจ้า เคี่ยนให้เป็นเส้นอ่อนอ่อน แล้วก็ใส่น้ำย่านางตามไปทีหลังค่ะ
Hành
อันนี้คือขั้นตอนของการอุเนาะค่ะเนาะ ทางบ้านเพิ่นเอิ้นอุหน่อไม้ใส่น้ำใบยะนางจ้ะ อุให้น้ำยะนางเข้าไปในเส้นค่ะ นี่ค่ะ อุไฟอ่อนๆไปจนน้ำฮวดพู้นเด้อค่ะเด้อ แล้วแล้วก็ยกออกมาปรุงเลยค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ อันนี้พริกผงเนาะค่ะเนาะ พริกขั่วแล้วก็เอามาตำค่ะ ปรุงน้ำปลาแดกค่ะ อันนี้งาค่ะ งาอันนี้เอาไปปั่นหรือว่าสิตำก็ได้ค่ะ เม็ดงาคั่วก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งหอมค่ะ บ่ต้องใส่ครกตำก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ปกติแล้วซุปหน่อไม้เราก็สิต้องใส่ครกตำให้มันเข้าเครื่องกันเนาะจ้า มื้อนี้นุชคนเอาเลยค่ะ บ่ต้องใส่ครก ใส่ข้าวคั่วให้ซุปหน่อไม้เรามีกลิ่นหอมจักหน่อยหนึ่งค่ะ คนๆให้เข้ากันแล้วก็ใส่ต้นหอม หัวหอม ผักชีเลยจ้ะ ส่ำนี้ก็หอมแล้วจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้จ้ะ กินกับผักเนาะค่ะเนาะ กินกับบักเขือ ใบบักตูม ใบจั่งซี้เนาะจ้า กระชายค่ะ แนวกินกับซุปหน่อไม้เนาะค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า นี่ใส่หนัง เครื่องแน่นมากๆเลยจ้า เพิ่มบักนาวไปแหน่จักหน่อยค่ะ เป็นอันแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแล้ว
โอ้ย ไปทางพุ่นละ ส่งทางพุ่นละ
ตักเสิร์ฟเลยจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับนำกันจ้า ซุปหน่อไม้ใส่งา ใส่หนังวัวจ้า แซ่บๆนัวๆนำกันจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ให้นุชแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจเด้อจ้า สวัสดีค่ะ